สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน มาเรียนเรื่องต่อไปนะคะ การอ่านจับใจความสำคัญ การอ่านจับใจความสำคัญนะคะ ก็คือการอ่านเพื่อเก็บสาระสำคัญของเรื่องที่อ่าน เก็บจุดมุ่งหมายสำคัญของเรื่อง เก็บเนื้อเรื่องที่สำคัญ เก็บความรู้หรือข้อมูลที่น่าสนใจ และเก็บแนวคิด หรือทัศนะของผู้เขียนนะคะ ลักษณะของใจความสำคัญเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องเรื่องนี้มีใจความสำคัญในส่วนไหนนะคะ การอ่านเพื่อเก็บสาระสำคัญของเรื่องที่อ่าน ใจความสำคัญของข้อความหนึ่งๆหรือย่อหน้าหนึ่งๆส่วนมากจะมีเพียงประการเดียว มีลักษณะเป็นประโยคอาจเป็นประโยคเดียวหรือประโยคซ้อนก็ได้นะคะ แต่ในบางกรณีใจความสำคัญไม่ปรากฏเป็นประโยค เป็นเพียงใจความที่แฝงอยู่ในข้อความตอนนั้นๆ มีลักษณะเป็นประโยคซึ่งส่วนมากจะปรากฏอยู่ต้นข้อความนะคะ หลักการอ่านเพื่อใจความสำคัญนะคะ ให้นักเรียนนะคะอ่านจากบนลงล่างแทนอ่านจากซ้ายไปขวาทีละตัว อย่าอ่านทุกตัวอักษรเพราะจะทำให้อ่านได้ช้า ฝึกกวาดสายตาเป็นช่วงๆเพื่อจะได้อ่านได้ทีละประโยค ซึ่งจะช่วยให้อ่านได้รวดเร็ว พยายามเก็บความของแต่ละตอนเมื่ออ่านจบตอนหนึ่งแล้ว โดยรู้จักแยกใจความสำคัญและใจความที่นำมาประกอบในแต่ละข้อความออกจากกันให้ได้ หลักการอ่านเพื่อจับใจความสำคัญต่อนะคะ ขณะที่อ่านต้องฝึกไว้เสมอว่าเรื่องที่เรากำลังอ่านอยู่นั้นเป็นเรื่องอะไร มีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร เมื่ออ่านจบแล้วได้ได้ตอบปัญหาที่ตั้งไว้ได้ เหมือนที่คุณครูเคยสอนว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรนะคะ พยายามให้ความสนใจในสิ่งที่ต้องการเพียงอย่างเดียว เมื่อต้องการจะอ่านเพื่อตอบปัญหาหรือจับใจความก็ไม่ควรพะวงอยู่กับเรื่องหลักภาษาหรือเรื่องราวอื่นๆนะคะ อย่าพยายามอ่านซ้ำเพราะจะทำให้เสียเวลา ในบางครั้งเราอาจจะได้ทราบความหมายจากประโยคถัดไปได้ หลักการอ่าน อันนี้ต่อนะคะ ฝึกอ่านอย่างสม่ำเสมอ อ่านหนังสือหลายๆประเภท เพื่อให้เกิดความชำนาญในการอ่านใดๆก็ตาม ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อจับใจความสำคัญของข้อความที่ได้อ่านนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ มี ยกตัวอย่างมาให้นักเรียน ดูเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านจับใจความจากข่าวจากอะไรเราจะได้เรียนต่อไปนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้ารู้จักสังเกตประโยคที่เป็นใจความสำคัญของข้อความแต่ละตอน แต่ละข้อความ และรู้จักแยกใจความหลังออกจากใจความรองได้ ก็จะทำให้เราเข้าใจสิ่งที่อ่านได้อย่างถูกต้องและรวดเร็ว อ่ะ อย่างเช่นใครในเรื่องนั้นมีใครบ้างนะคะ ทำอะไรแต่ละคนทำอะไรบ้าง ที่ไหน ที่ไหนก็คือเหตุการณ์หรือสิ่งที่ทำอยู่นั้นอยู่ที่ไหนนะคะ อย่างเช่นอยู่ที่โรงเรียน อยู่ที่ตลาด เมื่อไหร่ ก็คือเหตุการณ์หรือสิ่งที่ทำนั้นทำเมื่อวันเดือนปีใด ทำไม ก็คือเหตุใดจึงทำสิ่งนั้นหรือเกิดเหตุการณ์นั้นๆนะคะ อย่างไรก็คือเหตุการณ์หรือสิ่งที่ทำนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เราก็อธิบายได้นะคะ ตัวอย่างการอ่านจับใจความสำคัญนะคะ เรื่องค้างคาว สมมติเราอ่านเรื่องค้างคาวเนาะ ค้างคาวเป็นสัตว์ที่ออกหากินในเวลากลางคืน มันสามารถบินผาดโผนฉวัดเฉวียนไปมา โดยไม่ต้องพึ่งสายตา มันอาศัยเสียงสะท้อนกลับของตัวมันเอง โดยค้างคาวจะส่งคลื่นสัญญาณพิเศษ ซึ่งสั้นและรวดเร็ว เมื่อสัญญาณไปกระทบสิ่งที่กีดขวางด้านหน้าหรือจะสะท้อนกลับเข้ามาทำให้รู้ว่ามีอะไรอยู่ด้านหน้า มันจะบินหลบหลีก อ่า มันจะบินหลบเลี่ยงได้ แม้แต่สายโทรศัพท์ที่ระโยงระยางเป็นเส้นเล็กๆ คลื่นเสียงก็จะไปกระทบแล้วสะท้อนกลับเข้าหูของมันได้ ไม่มีสัตว์ชนิดไหนที่จะสามารถ รับคลื่นสะท้อนกลับไปได้ในระยะใกล้ แต่ค้างคาวทำได้ และบินวนกลับได้ทันท่วงที วิธีการสรุปใจความสำคัญซึ่งครูทำให้นักเรียนดูนะคะ ใครก็คือค้างคาว ทำอะไร ก็คือออกหากิน เมื่อไหร่ ตอนกลางคืนอย่างไร โดยไม่ใช้สายตาแต่อาศัยเสียงสะท้อนกลับของตัวมันเอง ผลเป็นอย่างไร สามารถหลบสิ่งกีดขวาง ใจความสำคัญของเรื่องค้างคาวก็คือ ค้างคาวจะออกหากินในตอนกลางคืน โดยไม่ต้องอาศัยสายตาแต่อาศัยเสียงสะท้อนกลับของตัวมันเอง เป็นไงคะนักเรียนง่ายไหม ง่ายนะคะ วิธีการสรุปใจความสำคัญ จบกันไปแล้วกับวิธีการสรุปใจความสำคัญ ซึ่งง่ายมากๆเลยนะคะ ถ้านักเรียนคนคนไหนนะคะที่ยังไม่เข้าใจก็สามารถกลับย้อนกลับไปดูได้นะคะ เพิ่มเติมและอย่าลืมนะคะ บันทึกความรู้ที่คุณครูมอบให้ลงในสมุด ส่งคุณครูด้วยนะคะ สำหรับคาบนี้คุณครูก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันในเรื่องต่อไปค่ะ